โอดินได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นเทพแห่งความตายและสงคราม ในบทบาทนี้เขารับนักรบที่ถูกสังหาร ไอเฮอจา ที่วัลโฮ หรือห้องเก็บซากศพ ในอาณาจักรแอสการ์ด เอ็ดดา ผู้เป็นนักกวีเชื่อมโยงเขาเข้ากับเหล่าวัลกีรี บางทีอาจเป็นผู้นำของพวกเขา ในอนาคตในตำนาน โอดินนำไอเฮอจาไปที่แร็กนาร็อก ซึ่งเขาถูกหมาป่าเฟนรีสังหาร บันทึกของนักเดินทางในยุคแรกไปยังยุโรปเหนือกล่าวถึงการสังเวยมนุษย์ให้กับโอดิน ในข้อความภาษาอังกฤษโบราณ โอดินถูกทำให้เป็นมนุษย์บรรพบุรุษของราชวงศ์และมักถูกพรรณนาว่าเป็นผู้ก่อตั้งชนเผ่าเยอรมันหลายกลุ่ม เช่นแลงโกบาร์ด ในนิทานพื้นบ้านบางเรื่องในเวลาต่อมา เขาเป็นผู้นำของวาวทัน ซึ่งเป็นขบวนแห่ผีของคนตาย โอดินมีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่าพันปี เขาเป็นหัวข้อสำคัญที่น่าสนใจสำหรับนักวิชาการเยอรมัน นักวิชาการบางคนพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างเทพเจ้ากับบุคคลอื่น เช่น ความคล้ายคลึงทางนิรุกติศาสตร์ของชื่อของเขากับชื่อของโอเดอร์ สามีของเฟรยา นักวิชาการคนอื่นๆ พูดคุยเกี่ยวกับสายเลือดในประวัติศาสตร์ของเขา โดยสำรวจว่าเขามีที่มาจากตำนานอินโดยูโรเปียนดั้งเดิม หรือพัฒนาในภายหลังในสังคมเยอรมัน ในยุคปัจจุบันขบวนการศาสนาใหม่ส่วนใหญ่นับถือเขา ในบางกลุ่มเขาเป็นเทพองค์สำคัญ เทพเจ้ามักปรากฏในสื่อสมัยใหม่ทุกประเภท โดยเฉพาะนิยายประเภทต่างๆ และร่วมกับกลุ่มอื่นๆ ในกลุ่มเทพเยอรมัน ได้ยืมชื่อของเขามาเป็นชื่อวันในสัปดาห์คือวันพุธในหลายภาษา